วันนี้ผมก็จะมาลงลึกรายละเอียดนะครับในส่วนของระบบที่พักหรือว่า shelter ที่ช่วยเราอย่างมากนะครับในการผลิตทรัพยากรจากการ craft ของนั่นเอง โดยเงื่อนไขก็คือ จะต้องผ่านด่านธรรมดาหกขีดยี่สิบก่อนนะครับ ถึงจะเปิดระบบ craft หรือว่าที่พักขึ้นมาได้ ก็จากที่เคยไปนะครับถึงระบบพื้นฐานนะก็จะเป็นการสร้างนะครับพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แล้วก็มันจะผลิตวัตถุดิบนะครับบางอย่างขึ้นมาอ่ะอย่างเช่นเจ้าโต๊ะนี้นะครับจะเป็นตัวหลักเลยนะ ก็คือการเพิ่มเลเวลเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มนะครับในส่วนของการผลิตทรัพยากร ซึ่งจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ อ่าเจ้าตัวที่เป็นมรดกโบราณนะครับมันก็คือที่สุ่มแล้วก็อัปเกรดนะครับวัตถุโบราณนั่นเอง แล้วก็เลเวลหลักของเจ้าตัวโต๊ะเนี่ยมันจะมีผลต่อการอัปเกรดขั้นต่อๆไปของส่วนอื่นๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของที่เป็นเตาผิงนะครับก้อนนี้มันจะมีเลเวลแค่เลเวลสองนะครับ ก็คือเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะสามารถดูย้อนหลังพวกเนื้อเรื่องต่างๆที่เราผ่านมาแล้วได้ นอกจากนั้นก็คือมันใช้ในการผลิตตัวที่เป็นนี่เหมือนกันนะมรดกโบราณนะครับ เช่นเดียวกัน ต่อไปก็จะเป็นโต๊ะปรุงยานะครับ ก็คือหลักๆใช้ผลิตพวกวัตถุดิบต่างๆพวกนี้นะครับไอ้สามกล่องแรกเนี่ยก็คือจะเป็นในการเปิดอุปกรณ์โซลซึ่งจะมีรวมแค่ห้าส่วนแรกนะครับ ประกอบไปด้วยอาวุธ ทรงผม ใบหน้า ชุด แล้วก็หลังนะครับ โดยจะไม่รวมประดับนะครับ ก็ตามเกรดนะครับก็คือสีฟ้า สีม่วง สีทองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเปิดได้ตามสีนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วว่าขั้นต่ำสุดจะเปิดได้แค่ประมาณสีเทาสีเขียวนะครับ แล้วก็สูงขึ้นมานะถึงจะมีโอกาสเปิดได้สีม่วง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณเขียวฟ้าม่วง แล้วก็ไปสุดที่ตำนานนะครับ สีทอง แต่จะไม่มีทางได้สีแดงนะครับทั้งหมดเนี่ย แล้วก็การอัปเกรดเลเวลของตัวที่เป็นหม้อปรุงยานะครับ ก็คือจะเป็นการเพิ่มนะครับเลเวลที่เราได้จากของเมื่อกี้ อย่างขั้นต่อไปก็จะเป็นเลเวลเก้าสิบนะครับ แล้วก็จะมีสูตรในการผลิตอื่นๆเพิ่มเติม โดยแร่หลักๆที่ใช้ในการผลิตก็จะเป็นเหล็กกับไม้นะครับ ซึ่งสองอย่างนี้แทบจะเป็นวัตถุดิบพื้นฐานในการอัปเกรดเกือบทุกอย่างในบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งใช้เยอะมากๆอย่างกล่องปัจจุบันนะครับของผมก็จะเป็นเลเวลเจ็ดสิบใช่ไหม ทั้งสามกล่องนะครับ แล้วก็ของข้างล่างต่อมาก็จะเป็นกล่องธาตุนะครับ กล่องธาตุนี้ก็คือใช้ในการเปิดหานะครับ เครื่องประดับโซ่ก็คือส่วนสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ โดยมันจะแยกเป็นทั้งหมดหกธาตุนะครับ สีเขียวจะเป็นธาตุลม กล่องอนธการเนี่ยมันแปลว่าความมืด แต่ว่าในเกมนี้มันไม่ได้มีธาตุมืดนะครับ ก็เท่าที่ผมลองสร้างมาหนึ่งกล่องนะเปิดออกมาก็คือ น่าจะเป็นสุ่มได้ทุกธาตุนะครับในบรรดาทั้งหมดห้าธาตุในปัจจุบันก็คือดินน้ำลมไฟแล้วก็กายภาพนะครับ ก็ไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะมีธาตุมืดเข้ามานะครับเขาเลยสร้างกล่องเตรียมไว้ก่อน แต่ตอนนี้กล่องนี้ไม่น่าไม่น่าเปิดที่สุดนะครับ แล้วก็กล่องถัดมาก็จะเป็นกล่องธาตุน้ำธาตุดิน แล้วก็ธาตุกายภาพกับธาตุไฟนะครับ ก็จะครบทั้งหมดห้าธาตุหลักนะ ในกล่องขั้นแรกๆเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ก็คือเปิดได้ประมาณช่วงเทาเขียวฟ้านะครับ แล้วก็ระดับสูงขึ้นไปนะ ก็จะใช้ของทรัพยากรที่สูงขึ้นนะครับ ก็นี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณไม่ถึงสีม่วงมั้ง แล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยของนะครับหลักๆก็จะมีของที่ต้องผลิตเพิ่มเติมอีก คือเป็นโทเทมซับซ้อนเนี่ยในการเปิดได้ระดับสูง ผมยังไม่เคยสร้างแล้วก็ไม่เคยเปิดเหมือนกันนะครับ เลยไม่รู้ว่าได้ถึงขนาดไหน แต่คิดว่า limit ไม่น่าจะเกินสีทองนะครับ ต่อไปวัตถุดิบนะครับก็คือมันจะเป็น craft ต่อเนื่อง ให้พวกนี้อย่างสีเขียวๆเนี่ยแกนพลังงานเนี่ยก็คือใช้ในการอัปเกรดนะครับขั้นต่อไปของพวกเฟอร์นิเจอร์ในนี้นะครับแล้วก็เช่นกันนะลูกบาศก์ก็จะเป็นขั้นสูงขึ้น ซึ่งของพื้นฐานที่ใช้ในการผลิตก็จะหาได้จากการฟาร์ม monster อยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปจะเป็นอันนี้นะครับผงปรุงรสพิเศษ แล้วก็เครื่องผลิตอาหารระดับสูงพวกนี้จะเป็นวัตถุดิบในการ craft ที่เป็นพวกอาหารนะครับ มีไวน์มีชีสมีน้ำอัดลมนะครับผงโกโก้อ่าแล้วก็สีอันนี้นะครับจะเป็นตั๋ว summon นะก็คือทั้งสี่ตู้เลย แต่ว่าวัตถุดิบพื้นฐานที่ใช้ในการผลิตที่หายากสุดน่าจะเป็นเจ้าตัวยางไม้สีเขียวเนี่ยเห็นไหมมันค่อนข้างจะมีน้อย ในขณะที่อันอื่นนะครับมีเกิน สี่ร้อย อันไปละ ก็คิดว่าถ้าเกิดสามารถหาเจ้ายางเขียวๆนี้ได้เยอะๆคุณก็สามารถมาผลิตนะครับเพื่อเอาตู้บางตู้นะที่คุณต้องการอัพเลเวลเพื่อไปกดนะครับในการอัพตู้ raid ได้ ต่อมาก็จะเป็นกุญแจนะครับ กุญแจนี้ก็คือต้องใช้โทเทมนี่เหมือนกันอ่ะโทเทมจะเป็นวัตถุดิบในการ craft ใช่ไหมก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ สรุปว่าเจ้ายางไม้สีเขียวเนี่ยน่าจะหายากสุด เพราะว่าต้องเอาไปเป็นสร้างเป็นโทเทมแล้วก็สร้างวัตถุดิบอื่นๆนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่ ที่หายากพอๆกันก็น่าจะเป็นเจ้าบีเกอร์นี่นะ ในกุญแจเนี่ยผมคิดว่าขั้นต้นยังไม่จำเป็นต้องใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันน่ะการผ่าน dungeon มันจะขึ้นอยู่กับค่าพลังที่เราสะสมมานะครับ การที่เราเอากุญแจไปเพิ่มอ่ะก็ได้แค่กวาดล้างนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดันเพิ่มเลเวลขึ้นไปเท่าไหร่หรอก แล้วก็สองอันสุดท้ายเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าไปใช้อะไรนะครับ แปรธาตุหินธารน้ำแข็งกับแปรธาตุที่ห้านะ ก็ยังไม่เห็นว่าอันไหนจะต้องใช้นะครับ ก็ไว้ทีหลังละกัน ต่อไปจะเป็นการอัปเกรดนะครับก็คือหินเสริมพลัง โดยปกติแล้วเจ้าหินเสริมพลังขั้นแรกเนี่ยก็คือได้จากการย่อยอุปกรณ์ soul นะครับ แล้วก็ใช้ในการเสริมพลังอุปกรณ์จนถึงระดับบวก ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็คือตรงนี้นะ แต่พอตั้งแต่ขั้น ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มใช้ของสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็คือใช้ใช้ขั้นอัปเกรดนะครับ ขั้นอัปเกรดแรกก็คือจะเอาไอ้ตัวนี้มาใช้ แต่จะบอกว่าการผลิตช่วงแรกๆ เพื่อการเสริมพลังเนี่ยเปลืองทองมากๆนะ ทรัพยากรทองเป็นอะไรที่หายากมาก แต่ว่าใช้ในการอัปเกรดตรงนี้ค่อนข้างสูง สมมุติเนี่ยเราจะบวกสัก สิบ ครั้งเนี่ยใช้สักหมื่นสองหมื่นเนี่ยคุณดูทองปาเข้าไปเกือบเกือบแสนแล้ว แล้วหาได้ต่อวันแค่ประมาณ สามสี่ หมื่นอะ แล้วก็จะมีขั้นสูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ ก็คิดว่าอนาคตน่าจะเป็นบวกร้อยบวกร้อยห้าสิบอะไรอย่างนั้นแหละ แล้วก็ไม้นะครับ ก็จะเป็นอัปเกรดขึ้นไปได้ ก็น่าจะเป็นการอัปเกรดขั้นสูงของพวก craft ต่างๆ เช่นกันนะ แต่จะบอกว่าหายากสุดก็ยังคงเป็นขั้นต่ำนะครับ เช่นกันนะครับในแร่เหล็กนะก็จะเป็นขึ้นสูงขึ้นไปเป็นแร่เมทิลแร่เงิน แล้วก็วัตถุดิบของอาหารขั้นสูงนะครับจากองุ่นขึ้นไปเป็นเนื้อ เนื้อเป็นผัก แล้วก็ผักเป็นเห็ดนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการแปลงนะก็คือวัตถุดิบอันไหนที่คุณเยอะๆสามารถมาแปลงได้เนี่ยตราส่วน ห้าต่อหนึ่งนะครับ ส่วนสีเทาเนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นแปลงเป็นสีเทาด้วยกันเอง แล้วก็มีโอกาสบางส่วนในการแปลงกลายเป็นสีเขียวนะครับ ในขณะที่สีเขียวนะครับ ก็คือแปลงขึ้นไปเป็นสีเขียวด้วยกัน กับแปลงเป็นสีฟ้านะครับ เท่าที่เคยเห็นนะ สูงสุดที่เคยได้จะเป็นระดับสีฟ้า ต่อไปนะครับจะเป็นการเปิดช่องของวัตถุโบราณนะ อันเนี้ย ก็ผมเปิดมาแล้วทั้งหมด สาม ช่องนะ ช่องที่ สี่ ผมจะต้องทำการอัปเกรดตัวที่เป็นหม้อปรุงยาเมื่อกี้ก่อนนะครับ ส่วนวัตถุดิบพวกนี้เห็นไหมค่อนข้างจะหาง่ายอยู่แล้วเพราะว่าผลิตได้นะครับ ก็สามารถเปิดได้ทั้งหมด หก ช่องนะครับ เพื่อใส่วัตถุดิบโบราณ ข้างล่างนะครับจะมีสวนหย่อมด้วยนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของน้ำพุนะครับ ใช้ในการผลิตนะครับ ตัวมรดกโบราณนะ อันนี้ก็จะผลิตได้ หกสิบสาม อันต่อ หนึ่ง นาที การอัปเกรดขั้นต่อไปของน้ำพุนะครับ จะใช้ตัวที่เป็นไม้แล้วก็เหล็ก แต่ว่าจะใช้เหล็กในปริมาณมากกว่านะครับ ก็คือ ร้อย ในขณะที่ใช้ไม้แค่ ยี่สิบ นะครับ ส่วนนี้แกนพลังงานใช้เหมือนกันนะ ก็คือผลิตได้ ก็คิดว่าสำหรับคนที่แบบถ้าเกิดได้แร่เหล็กเยอะก็ควรจะมาลงกับน้ำพุก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มการผลิตตัวที่เป็นมรดกโบราณนะครับ เอาไป summon วัตถุโบราณต่อ เช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งซ้ายจะมีบ่อน้ำนะครับ ตัวนี้จะกลับกันนะ กับน้ำพุเมื่อกี้ก็คือผลิต หกสิบ ต่อนาที แต่ว่าจะใช้ตัวที่เป็นไม้เยอะกว่านะครับ อันนี้ไม้ สองร้อย หิน ยี่สิบ ก็ได้อันไหนเยอะกว่านะครับ ก็มาอัปเกรดอันนั้นเลย เท่ากับว่าตัวที่ใช้ในการสร้างมรดกโบราณตัวนี้ก็จะมีนะครับ เนี่ยตรงนี้ หนึ่ง จุดนะ แล้วก็ตรงบ่อน้ำน้ำพุตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุด มีโต๊ะวิจัยนะครับ แล้วก็เตาผิงซึ่งอัปเกรดไปได้แล้วนะ ก็จะมีผลิตด้วยกันทั้งหมด สี่ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็สามารถรับได้ต่อวันนะครับ อย่าลืมมาเข้ามารับบ่อยๆ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้สะสมตรงมรดกโบราณเนี่ยมันสะสมได้เท่าไหร่นะครับ ก็กดรับสักประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครั้งก็ได้ ต่อไปจะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารก็จะมีเกณฑ์เหมือนกันนะ ต้องผ่าน stage ประมาณ หก ขีดเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ พอเปิดเสร็จก็สามารถสร้างได้ ในครั้งแรกสุดเลเวลหนึ่งเนี่ยก็คือจะสามารถทำอาหารได้ทั้งหมด สี่ อย่างแรกนะครับ ประกอบไปด้วยเนื้อย่างลมควันเพิ่ม Attack นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับสลัดชีสเพิ่ม เอช พี ข้าวหน้าเห็ดนะครับฟื้นฟู เอ็ม พี น้ำแข็งใสนะครับอัตรา critical แล้วก็อนาคตนะครับจะมีเปิดเพิ่มเติมนะอย่างพาสต้าซอสเนื้อก็จะเป็นความเสียหายต่อบอส ตัวที่เป็นซูชินะครับแซลมอนก็จะเป็นแม่นยำ พาโบเชเห็ดนะครับต้านทานซีซีหลบหลีก ซุปเซเลอรี่กระเทียมนะครับ อันนี้เพิ่มสมรรถภาพก็คือเพิ่มการโจมตีชนะทางธาตุนะครับ เพิ่มทุกธาตุ แล้วก็เค้กช็อกโกแลตนะครับจะเป็นความเสียหายพรรคพวกนะครับกับ defense สตูกิฟฟินชีสนะครับอัตรา critical กับความเสียหาย critical ปลากระพงแดงย่างซอสนะครับ attack กับความเร็วเคลื่อนที่ สเต็กซาโตบิยองนะครับ เอช พี ฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ปลาเปรี้ยวหวานอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าไปถึงได้ก็คือความแม่นยำกับ soul ที่ได้รับนะครับ ก็คือ boost การหา soul ในช่วงเวลาสั้นๆได้ จริงๆก็ไม่สั้นเท่าไหร่นะ buff อันนึงอยู่ได้ตั้ง สามสิบ นาทีนะครับ สุดท้ายจะเป็น Dragon Egg Benedict นะครับ อันนี้จะเป็นความเสียหายสุดท้าย แล้วก็เจาะต้านทานทุกธาตุนะครับ ก็การอัปเกรดขึ้นไปนะครับ เพื่อเอาสูตรอาหารใหม่ๆก็จะต้องใช้ไม้กับแร่เช่นกันนะ ก็ผมคิดว่าในเบื้องต้นนะน่าจะเป็นอย่างสุดท้ายที่มาอัพเพราะว่าควรจะไปอัปเกรดพวกที่มันผลิตตัวมรดกโบราณก่อนนะครับ ตัวอาหารนะครับสามารถอัปเกรดขึ้นไปได้นะ ก็คือใช้เนี่ยพวกวัตถุดิบเมื่อสักครู่นะครับที่ผลิตจากหม้อปรุงยานะครับ ของพวกนี้ก็สามารถผลิตได้ง่ายๆนะ ก็ถ้าต้องการเอฟเฟกต์นะครับของตัว buff ให้ดีที่สุดนะ ก็อัปเกรดขึ้นไปได้เลย แล้วก็ตัวอาหารนะครับจะเป็นแบบต่อวันนะครับ สามารถเรียกได้นะครับด้วยทองนะ ก็คืออย่างเช่นผมจะเอาตัวเพิ่มโจมตีนะครับ เนื้อย่างลมควันเนี่ยก็คือกดหนึ่งทีอ่าแล้วก็ระบุจำนวนนะครับ ผมจะเอาแค่หนึ่งอันอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อมานะครับ แล้วก็ใช้ได้ต่อวัน มันจะเป็นตัวกดใช้นะครับตรงนี้นะ ก็สามารถใช้ได้ต่อหนึ่งครั้งคือ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ผลก็คือเพิ่มขึ้นตามการอัปเกรดของร้านอาหารนะ ก็แนะนำว่าใช้ในการลุยบอสที่เราไม่ผ่านนะครับ น่าจะดี ตรงนี้จะเป็นแผ่นหินจารึกนะครับ จะเป็นการเพิ่มแต้มคุณสมบัตินะครับ ก็คืออัปเกรดหนึ่งระดับนะครับ ได้หนึ่งแต้ม มันมีค่าเทียบเท่ากับการอัพเลเวลหนึ่งเลเวลเลยนะ ก็คือจะได้แต้มคุณสมบัติตรงนี้มาอัปเกรด skill นะครับ สำหรับอันนี้ผมไม่แนะนำให้อัปเกรดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเปลืองไม้กับแร่ มันได้แค่แต้มคุณสมบัตินะครับ ที่ได้มาจากการอัพเลเวลอยู่แล้ว อีกอันหนึงจะเป็นตลาดมืดนะครับ ก็คือจะมีของสุ่มมาให้นะครับ แล้วก็ reset ฟรีได้วันละสามครั้งนะครับ ถ้ามากกว่านั้นใช้เพชรซึ่งไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าของที่ได้อะก็จะเป็นของที่ผลิตแล้วก็ drop ได้อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นพวก skill ก็จะบอกว่าถ้าเทียบกับปริมาณทองที่ใช้เนี่ยใช้ เก้าหมื่น ผมมีต่อวันเนี่ยก็คือประมาณ สามสี่ หมื่นเนี่ย มากดอันนี้ทีเดียวก็หมดแล้ว แล้วจะบอกว่าไอ้สีม่วงเนี่ยสุ่มได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ยกเว้นพวกวัตถุโบราณบางชนิดนะครับ ถ้าเกิดบางอันที่หาไม่ได้แล้วก็ระดับสูงจริงๆอ่ะต้องการใช้อาจจะกดมาได้สักหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่ามันใช้เป็นแสนอยู่นะ การอัปเกรดนะครับก็จะเป็นการเพิ่มของที่วางจำหน่ายนะครับเนี่ยก็จะเปิดช่องไปเรื่อยๆนะครับ reset หนึ่งทีก็จะได้ของเพิ่มขึ้น แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นชั้นหนังสือที่รอการอัปเดตนะครับ ก็น่าจะมีระบบเพิ่มเติมเข้ามาอีกในอนาคตนะครับ ตรงนี้มันมีบันไดด้วย ผมเดาว่าน่าจะมีชั้นสองนะ เวลาเขาจะเพิ่มพวกฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมนะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบที่พักหรือว่า shelter ที่ใช้ในการ craft ของนะครับ ก็หลักๆอยากให้โฟกัสเป็นเรื่องของตัวอัปเกรดนะครับ สิ่งที่มันใช้ในการสร้างมรดกโบราณนะครับ สี่ส่วนเนี่ยให้สูงที่สุดก่อน จะทำให้เรานะครับสามารถ summon วัตถุโบราณได้ซึ่งค่อนข้างจำเป็นนะ ซึ่งถ้าสามารถอัพถึงเลเวลหกได้นะครับ จะสามารถกดตู้อัปเดตตัวนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของหม้อปรุงยานะครับที่ใช้ในการผลิตของเนี่ย ก็คิดว่าอุปกรณ์ soul อ่ะคุณอย่าเพิ่งผลิตก่อนนะครับจนกว่าจะอัปเกรดขึ้นไปถึงสูงๆอ่ะ เพราะเราควรจะใช้อุปกรณ์ soul เลเวลสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็อีกการหนึ่งที่เริ่มพูดถึงนะครับตัวนี้นะจะเป็น preset นะครับตู้เสื้อผ้าก็คือจะแค่เพิ่ม preset ขึ้นมานะครับ ปกติมันจะมี preset สามอันอยู่แล้วใช่ไหมในทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น soul skill พรรคพวกวัตถุโบราณแล้วก็ความสามารถใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นการเพิ่มช่องนะครับ ก็เท่ากับว่าเราได้มาอีกสามนะครับ แล้วก็จะขยายเป็นสูงสุดก็คือห้าเซตนะครับสิบห้าช่องนั่นเอง ก็คิดว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปัจจุบันผมก็ใช้ preset แค่หนึ่งอันสองอันสามอันไม่ไม่เกินนี้นะครับ การก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นแค่การเพิ่ม preset แล้วก็จะมีคลังอุปกรณ์ soul ผมเดาว่าน่าจะเป็นที่เอาไว้เก็บ soul ที่มันเกินมานะครับ ถ้าเกิดแบบคุณไม่ได้ย่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับระบบที่พักหรือ shelter สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ